เชื่อมโยงกับงานของเรา เพราะถ้าใครมี4ข้อนี้ ใครมี4ข้อนี้นะครับ คุณจะเห็นภาพ ของการทำงานประจำ อีกเรื่องหนึ่ง mindset ของการทำธุรกิจอสังหา มันคือ ใครว่าชีวิตตีราคาเป็นเงินไม่ได้ MIRACLE MORNING PODCAST เพิ่มพลังคนทำงานอสังหาสร้างอาชีพ EP 100 โอ้โห ทุกคนครับ กว่าจะถึง 100 EP นะครับ นี่คือการที่ผมตั้งใจอย่างมีวินัยนะครับ 100 EP 100 วันติดต่อกันแล้วนะครับ ที่เราทำพอดแคสต์นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ และก็ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจในทุกๆ episode นะครับ จนวันนี้เรามาถึง 100 EP แล้วนะครับ เราก็มีเป้าหมายที่จะไปต่อนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับที่ฟังในช่องนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับยังไงขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ episode นี้ครับเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันฮะใครว่าชีวิตตีราคาเป็นเงินไม่ได้นั่นสินะครับสมมุติว่าคุณเนี่ยมีเงินเดือน 15,000 บาทครับเดือนหนึ่งทำงาน 22 วัน ทำงานวันละ 8 ชั่วโมงแม้ว่าจริงๆแล้วคุณจะทำไม่ถึงก็ตามนะครับรวมเวลาเดินทางไปกลับ 2 ชั่วโมงเป็น 10 ชั่วโมงต่อวันเท่ากับว่าคุณทำงานเดือนละ220 ชั่วโมงครับใช้เครื่องคิดเลขคิดไปด้วยก็ดีนะครับ <laughs> ทำงานเดือนละ220 ชั่วโมงแลกกับเงิน 15,000 บาทนั่นเท่ากับว่าเมื่อหารออกมาแล้วครับคุณจะมีค่าตัวชั่วโมงละ68 บาทผมตีเป็นตัวเลขกลมๆที่70 บาทก็แล้วกันนะครับตามทันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าบ่ายนี้คุณกินกาแฟสตาร์บัคแก้วละ140 บาทนั่นเท่ากับว่าคุณแลกชีวิตไปแล้ว2ชั่วโมงเพื่อกาแฟแก้วนั้นครับถ้าคุณซื้อ iPhone เครื่องละ 30,000 บาทนั่นเท่ากับว่าคุณแลกชีวิตไปแล้ว428 ชั่วโมงเพื่อมือถือเครื่องนั้นครับแต่ถ้าคุณซื้อรถยนต์คันละ 700,000 บาทนั่นเท่ากับคุณแลกชีวิตไปแล้ว 10,000 ชั่วโมงเพื่อรถคันนั้นครับถ้าคุณซื้อบ้านราคา2ล้านบาทรวมดอกเบี้ย30 ปีจะกลายเป็น4ล้านบาทนั่นเท่ากับว่าคุณต้องแลกชีวิตไป 57,142 ชั่วโมงบ้านหลังนั้นครับอายุเฉลี่ยของคนเราอยู่ที่70 ปีหรือ 613,200 ชั่วโมงนะครับถ้านอนวันละ 8 ชั่วโมงเราก็จะเหลือชีวิตที่รู้สึกตัวอยู่ 48,800 ชั่วโมงครับแต่ละชั่วโมงของเราถูกใช้ไปเพื่อแลกกับอาหารสิ่งของและโมงยามที่อยู่กับสิ่งที่รักคนที่รักที่สำคัญครับคุณไม่ได้ใช้เวลาของคุณเท่านั้นแต่ยังใช้เวลาของคนที่คุณรักด้วยซึ่งเวลานั้นคุณควรจะได้อยู่กับเขาที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้อยากจะให้หดหู่จนไม่อยากจะซื้ออะไรอีกเลยนะครับแต่ประเด็นก็คือถ้าซื้อน้อยลงคุณก็อาจไม่จำเป็นต้องเอาเวลาไปแลกและจะมีเวลาใช้ไปกับสิ่งที่รักคนที่รักเพิ่มขึ้นบนความพยายามที่เท่าเดิมเพราะฉะนั้นคิดก่อนซื้อดีกว่าไหมครับแต่คุณคิดถูกแล้วนะครับที่ฟังพอดแคสต์นี้บทความสั้นๆนี้นะครับเคยมีการเผยแผ่นะครับออกไปใน Facebook นี่ครับเกือบ 10,000 ครั้งนะครับเป็นบทความจากของอาจารย์บอยวิสุทธิ์แสนอรุณเลิศนะครับจากหนังสืองานไม่ประจำทำเงินกว่านะครับต้องให้เครดิตพี่บอยด้วยนะครับ ที่ได้เขียนหนังสือดีๆ ได้แชร์บทความดีๆ และบทความให้เราได้เรียนรู้ ให้เราได้ศึกษา ให้ผมเองได้เปลี่ยนแปลงชีวิตขอบคุณพี่บอยมากนะครับ ก็หวังว่า EP นี้ครับคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่ได้ฟังมาถึงจุดนี้นะครับ 100 EP แล้วนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ EP ต่อๆไปอสังหาสร้างอาชีพ EP 100 ชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์แชร์ฝากกดติดตามหรือกดคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ และพบกัน EP หน้าวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ